พระมงคลเทมุนีสดจันทาสโรสัมมาอารหังสิลรัพทวีบารมีอนันต์นอกเหนือจากการภาวนาสัมมาอารหังให้สวดคาถามูชาหลวงข้อสดด้วยทุกเช้าเยน็นเพื่อเชื่อมกระแสบุญบารมีกับท่านให้แน่นแฟนยิ่งขึ้นโดยท่องได้บ่อยเท่าที่ต้องการดังนี้ ตัสสะภะควโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธสะนะโมตัสสะภะคะวโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธสะนะโมตัสสะภะควโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธสะโยทะจันทะสะโรธัมมะกายะสากุสโรวะโรคุณาธิโกมหาเถโร สีเรณตังนังมามิหังนงมาการาุภาเวนะสัทธาโสถีพระวันตุเมสัมมาอรหัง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  สัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอระหังสัมมาอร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 หัง สัมมาอาระหังสัมมาอาระหังสัมม,มมาอาระหังสมัมมาอาระหังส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 ัมมาอาระหัง สัมมาอาระหัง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  สัมมาอรหัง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  สัมมาอรหัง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  สัมมาอรหังส <ops> ัมมาอรหังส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 ัมมาอรหัง สัมมาอรหัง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  สัมมาอรหัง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  สัมมาอารหัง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 บทแผ่มเมตตาให้แก่ตนเองอาหังสุขิตโหมิขอให้ข้าพาเจ้ามีความสุขอาหังนินทุโขโหมิขอให้ข้าพาเจ้าปราศจากความทุกข์ อาหารอเวโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวรอาหอารอพยาปโชโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทางปวงอาหารอานีโคโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกใจสุขีอัตานังปฏิหารามิ จงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้คนจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดปดแผ่เมตตาให้สัรพสัตสัพเพสัตตาสัตทังหลายที่เป็นเพื่อนทุกขเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปัช,ชาโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานีคาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยสุขขีอัตตาน,นางปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้ผลจากทุกภยัยด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเทินขอน้อมถวายบุญนี้ แต่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ทั้งในอดีตปัจจุบันและอนาคตพระมหาจักรพัรดิทุกๆพระองค์ทั้งในอดีตปัจจุบันและอนาคตครูบาอาจารย์ทุกภพทุกชาติผู้มีพระคุณผู้ที่เกื้อหนุนเทพพรมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยดูแลที่คอยปกปักรักษาทุกภพทุกชาติ เทวดาประจำตัวที่เป็นสมมาทิธฐิที่คอยช่วยเหลือที่เคยเกื้อกูลและให้เจ้ากรรมนายเวรที่กำลังส่งผลอยู่ในปัจจุบันตอนนี้ขอให้ข้าพเจ้าและผู้ที่ได้รับชมคลิปนี้จงมีแต่ความสุขก,กายสบายใจคิดสิ่งใดในทางกุศลก็ขอให้สำเร็จโดยง่ายให้มีปฏิหารในชีวิต ให้ได้รับทรัพย์ให้มีโชคลาภให้มีสิ่งดีๆบางเกิดขึ้นอย่ากเป็นอัศจรรย์พบแต่ความโชคดีตลอดไปให้ได้อยู่ในทางบุญให้ได้สร้างบารมีให้มีแสงสว่างทั้งในทางโลกและทางธรรมด้วยเถิดสาธุ